ดูให้ด้วยนะมีตัวอะไร โดนต้นค่ะ สนุกมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องเราอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เรามาแบบ สองวันหนึ่งคืนที่กาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงเราก็จะแวะกินข้าวกลางวันกันก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่น่าจะเป็นเมืองเก่า เมืองเก่าโบราณของกาญจนบุรี เออแล้วร้านอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเราไปหาร้านกันนะคะ อุ้ยน่ารัก
แมวเหมือนแบบขาไม่ได้
เหมือนแมวบ้านอีดิวเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ทุกคนเรามากินข้าวที่ร้านนี้นะคะ Secret Treasure Cafe and Gallery มากินพิซซ่าที่นี่กัน ร้านน่ารักมากทุกคน feel vintage vintage นะคะ วิซี่ เรานั่งกันตรงนี้นะคะ น่ารักมากตรงเนี้ย โอเค
เสร็จไหมคะ
สั่งเซตไหมอืม อันนี้นะคะ Special Value Set มันก็จะมีให้เลือก step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สาม step ที่สี่ตามนี้เลย ผักโขมอบชีสเหรอ สปาไม่ใช่สปาเกตตี้
เป็นลาวิโอลี่
ไม่รู้หายหัวไปไหน
โอ้เออมันติดเนอะ
เออปลามันไม่กินพิซซ่าไม่ใช่เหรอวะ
แต่ว่าเนี่ยสปาเกตตี้ค่ะ ไม่ใช่พิซซ่า
เออแล้วปลาอยู่ไหนอะไปไหนวะ
ได้ อีดิววางวางไก่ไม่ได้
ว่ามันไม่ยืดแน่เลย
มันไม่ยืดอ่ะ เอ้ยยืดนิดนึง ไปถึงไหน แล้วไง
ก็นี่ไงไง
ติดสิเพื่อน
พี่บีได้รถไปยังไง
แยกกันนะ
หารับที่ไหนพี่บี
เราคือผักอะไปอยู่ที่มือหมดเลย
เอามา
ช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน
หัวจะปวด
อืม เฮ้ยกินผักไปคำหนึ่งอะไม่มีผักให้อยู่หรอ
ไป
ทำไมล่ะ
ไป
เอาจากหัวมึงสิ
อืมอร่อย
กูขอบัฟฟาโลได้ป่ะกูไม่ชอบผัก มีซีอ่ะมีซีอ่ะ
อืม
ไม่เดี๋ยวเอาออกไง
อร่อยมาก เฮ้ย
หืม
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ร้านเนี้ยก็ถือว่าอร่อยนะ มือให้เท่าไหร่ กี่ดาว
ให้ ถ้าเกิดห้าดาวก็ให้สี่ดาวแล้วกัน
เออ แล้วอาหารก็ค่อนข้างมาไวถึงแม้ว่าจะเป็นแบบพิซซ่าที่ใช้เวลาทำนาน
แต่พิซซ่าอร่อยนะเนื้อแป้ง
เออ สปาเกตตี้เส้นก็ดี สปาเกตตี้ ที่เป็นผักโขมอ่ะ ที่เป็นเส้นแบบริวอะไรนะ นิว
เดี๋ยวนี่
เออ อะไรสักอย่างอันนั้นก็อร่อย
ดิวดิว
ดิว เส้นผักโขม เส้นที่อยู่กับผักโขมมันชื่อว่าอะไรนะ
เป็นเหมือนเกี๊ยวอ่ะ ลาวิโอ
ราวิโอลี่ เออ
มึงตรงที่เราโง่เมื่อกี้ตัดทิ้งเลยนะ
เอามาก็ดีนะ ตลกดี ส่วนตอนนี้นะคะ เราจะมุ่งหน้าไปที่สวนสัตว์
ซาฟารีปาร์ค
ซาฟารีปาร์คนะคะ ไปทำคอนเทนต์บนรถ
ที่ไม่ใช่รถแบบสวยๆนะรถ
เพราะว่าไม่มีตังค์
ใช่เราจะไปดูกันว่ามันกี่บาท
ไปค่ะ โอเคปะ ตอนนี้นะคะเราถึงที่สวนสัตว์ซาฟารีปาร์คเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันตรงนู้น
ก็ก็
ปะ outfit พวกเรา อุ๊ย อยากให้ถ่าย outfit อะ เราได้ขึ้นรถคันนี้ปะ รถทัวร์ เราต้องมาซื้อบัตรตรงนี้นะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่สองร้อยเด็กหนึ่งร้อยบาท
เจ็ดคนเท่าไหร่
เจ็ดสองสิบสี่
พันสี่
พันสี่
ขอเงินสดพันสี่ดิ
ทุกคนรับเฉพาะเงินสดนะคะ เตรียมเงินสดกันมาด้วยไม่รับสแกนค่ะ
แล้วถ้าไม่มีทำไงอ่ะ
ไม่มีอาจจะต้องไปขอ ขอสแกนเขาอีกรอบหนึ่งอะ
ถ้าจะขึ้นรถบัสต้องเพิ่ม
อันนี้เหมือนรอคิวปะ
อันนี้ ก็คือได้ขึ้นรถ
ทุกคนคิวเยอะมากว่ะเราเรามาวันเสาร์ด้วยอะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาซื้ออาหารไปเลยนะคะ จะมีจุดจำหน่ายคูปองป้อนอาหารลูกเสือค่ะ
เฮ้ยเราไม่
ก็คือตรงนี้เหรอ เราเขาให้ลูกเสือเหรอ
ไม่ใช่ ซื้ออาหารตรงไหนเหรอคะ
ขอโทษนะคะ อันนี้ซื้อไว้ ให้พวกยีราฟอะไรอย่างงี้ปะคะ อ๋อ ไปซื้อให้ ถ้าซื้อให้ยีราฟจะเป็นด้านหน้า เออ เงินสดปะวะ เดี๋ยวไปดูก่อน
ต้องไปขอ
นี่นะคะ เรามาซื้อ
หนึ่งเซตหนึ่งร้อยมีสองอัน
รับ สแกนไหมคะ เงินสดเท่านั้นงั้นเราไปขอเงินเพื่อนก่อน อันนี้นะคะ เราเพื่อนจะมีให้เราปะชุดละร้อยนะเมื่อกี้
ไออุ่นมี
ทุกคน
ไอปลาน่าจะมี
พกเงินสดมาด้วยนะคะ ที่นี่เขาไม่รับสแกนใดๆทั้งสิ้น ขอเงินหน่อยดิ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทได้สองอัน เออไปข้างหลังเลยหุยได้รถรถโรงเรียนวะ เอาข้างหลังอะฟ้า <laughs> เหมือนมาทัวร์ปะเอออีดอกสูงมาก หุย
จริงๆ
เออเออเออไปดิ
ผัดกันถ่ายเนาะ
เนี่ย เออมันต้องอยู่กับ
นั่งริมหน้าต่างนะจะได้ถ่าย
เออได้หมดตรงนี้แหละสลับผัดผัด นักเรียนครบไหมคะ
โอค่ะ
<laughs> มึงกูตลกอ่ะ
มีอะไร
เอาดีๆ เออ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 
ใครก่อน
ติดปะ
เปียกอยู่
เอาดี เราขึ้นรถโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
งั้นก็ฝากไว้ก่อนแล้วกัน
จุได้หลายคนอยู่นะ
เออ มึงฝากไว้ก่อน
อ่า แล้วสักพักหนึ่งถ้ามันเอากล้องกูไปด้วยทำไงอ่ะ
มีอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
นี่ตรงนี้ด้วย มองใหญ่เลยยังให้อาหารได้ปะ
ใช้ได้
ให้แบบรักเลยดิฟ้า มันกินปะ
มันรอให้ให้อยู่
ตื่นตื่นเต้นอะไรก่อนดูดูกวางกวางที่เรือน คนป่วยแล้วหนึ่ง เขาตื่นเต้นอะไรกัน ดูกวางอะไรที่เรือนไหมน่ะ
มันวิ่งตามอะไรวะ สวยนะเนี่ย มึงสวยมากวิววิวเนี้ย ทุกคนตอนนี้เราเสร็จจากการเยี่ยมชมสัตว์แล้วนะคะ
เยี่ยมชมสัตว์สัตว์ป่วยเหรอคะ ถ่ายคลิปตอนยีราฟ
มึงอีจูถ่ายไว้ตลกมากยีราฟมาแย่งแครอทหมดเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าที่อุ้ยเรากำลังจะเข้าที่พักกันเลยนะคะ
ที่มีจงอาง
เราไปดูกันว่าที่พักจะน่ารักขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นบ้านบ้านสวยๆและที่สำคัญราคาถูกมากทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ คือจะบอกว่าน่ารักกว่าที่คิดมาก แล้วคือทุกคนถ้าทุกคนรู้ราคาจะอึ้งมาก เดี๋ยวเราจะบอกว่าราคาเท่าไหร่บ้านพักหลังนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ดูดิน่ารักมาก มีที่ทำคอนเทนต์เยอะแน่นอน ดูดิ น่ารักมากๆ น่ารักปะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแต่ว่าคือข้างนอกอะน่ารักแบบไม่ไหวอะ มีหมาด้วย แล้วก็ข้างๆมันจะเป็นเหมือนแบบ โรงนาอย่างเงี้ยนะคะ บริเวณโดยรอบ แต่ว่าทางเข้าอ่ะ ไม่มีไฟนะ คิดว่าแบบถ้ามาตอนกลางคืนนะอาจจะน่ากลัว นี่ข้างๆ ข้างบ้านมีอย่างนี้ด้วยนะคะ มีที่ให้กินด้วย อุ้ยเดี๋ยวต้องไปหาที่ถ่ายรูปแล้วว่า
ดูค่ะหมาดุตรงไหนก่อน
กลัว
หมากัดตรงไหนก่อนหมากัดตอนไหน
ว้าย มันทำท่าแงบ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 อะ
ไม่กัดแล้วไม่กัด
ไปเราเข้าไปดูกัน
ใจดีแล้ว
นี่ตรงนี้น่ารักมาก ไปค่ะ
ปิดเลยเอาเอากระเป๋า
บ้านน่ารักแบบน่ารักมาก
แบบมึงถ่ายเสร็จยังกูจะเดินตัดกล้อง
เดินได้เลย หุยมินิมอลว่ะ
จิ้งจก
มินิมอลมินิ
อุ้ยแล้วดูห้องครัวดิ ทำไมกูตื่นเต้นขนาดนี้วะ
ชีดียูถอยไปหน่อยสิติดเธอแล้วไม่สวย
คนดีนะ
<laughs> อุ้ยอีฟ้าแสงกำลังแบบ
มึงเราต้องถ่ายตอนนี้กูพูดเลย
จริงไปเปลี่ยนชุด
มันต้องถ่ายตอนนี้
มึงน่ารักมาก
ห้องน้ำสะอาดนะ
ทุกคนดูห้องครัวคือโคตรน่ารัก มึงกูอยากบอกแล้วว่าราคาเท่าไหร่ จูราคาเท่าไหร่ บ้านพักหลังนี้ทุกคนราคาแค่เท่าไหร่นะ
สามพันห้า
สามพันห้าแล้วอยู่กันได้หกคน จะบ้า สวยมาก มีชั้นสองด้วยนะคะ เมืองกูตื่นเต้นว่ะทำไมมันน่ารักจังวะ แสงกำลังสวยเลยอะ ไหน อุ้ย
นี่ถ้ามึงผัวเมียนอนนี่ง่าย
มึงน่ารักมาก
อุ้ยมีพัด
มีสามห้องนี่
กูว่าประมาณสามคน อุ้ยไม่ได้
อุ้ยมุมสวยแบบมึง
เนาะ
แล้วราคา ราคาสามพันห้านะ ตรงนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่ง
ได้ได้ โอ้มันนอนได้สี่คนนี่
ใช่เนี่ยจับมาเรียงมาเรียงกันได้ปะ
ดึงมาติดกัน
อุ้ยมุมนี้สวยมาก เอาจริง
เออนอนได้
ตรงปกค่ะ ที่นี่
เออลงอกสะอาด
เก่งมากจู เออสะอาดนะมึงแล้วยังมีกลิ่นไอ้นี่อยู่เลยอะกลิ่นสะอาดสะอาดนะกลิ่นทำความสะอาดอะ
เปิดแอร์ไว้เลย
มันจะนอนยังไงค่อยขบวะ
ไม่กู
อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่ง นี่น่ารักมาก
เออเออรู้วันแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ อุ้ยตาย เราจะทำการ เปลี่ยนชุด จริงเหรอ เราทำการเปลี่ยนชุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้แสงกำลังสวยมาก ไปก่อน ไป ทุกคนแสงมันสวยมากตรงห้องครัว และตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เป็นสาวชาวไร่เวอร์ เดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์แล้วเดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะคะ ทุกคนชอบตรงนี้มาก โคตรน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ อืมแล้วแสงกำลังสวยเลย ถ้าเราวางตรงนี้ ลองดูซิ ว้าย ไม่ได้จะเล่นกับหมา ช่วยด้วย หมา ช่วยด้วย หมา
อยู่เฉยๆ มันไม่เป็นอะไรเลย เดินเฉยๆ เดินนิ่งๆ
โอ๊ย อย่าทำมัน ไม่รู้รหัสอีก ไม่เอาไม่เอาหลบหลบไปเลยหลบไปก่อน ไม่ตามไม่ตาม กลัวหมามาก เข้าไปนอนในบ้านดีกว่า เออแต่ก็สวยนะปุ่นนงปุ่นอะ
Sunset เนี่ย
เออดีนะ
แต่กูว่าต้องไปถ่ายตรงนู้นที่ไม่เห็นถนนขาวอะ
แล้วมันอยู่เนี่ยมึงแล้วคือต้นมันมีต้นไม้สองข้างตรงกลาง
เออเออต้องไม่เห็นถนนขาวตรงนี้เว้ยแล้วจะสวยกว่าเดิมหน่อยเข้าไปอีก
เห็นปะ อืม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  อืม นี่ไง มานั่งชิลตรงนี้ได้หน้าบ้าน
เดินเหมือนออกประตูอ่ะ
บรรยากาศดีมากทุกคน แล้วมึงเรียงแบบเท่ากันเป๊ะๆอ่ะอีดอก
มันเป็นความไม่ตั้งใจ
มือแล้วทำไมมัน <laughs> มันเท่ากันมากๆอ่ะ มีคนไม่อ่านไลน์ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะออกไปหาอะไรกินกันข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะแบบซื้อมาทำ อุ้ยขึ้นรถก่อน โอ้ย ได้ไหมจ๊ะ ร้านที่เราจะไปนะคะ
แล้วใครอีก
มึง
ปลาปลาเชีย
เหมือน
ปลามาค่ะ
เหมือนไฟอะไรรู้ป่ะ
รถทัวร์
เออไฟรถทัวร์เหรอ เราจะไปร้านอนงครัวอนงใช่ป่ะฟ้า ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะร้านครัวอนง ไปกันค่ะ เราแค่มัดผมเปลี่ยนลุคนะคะ แต่ชุดเดิมแล้วก็เปลี่ยนรองเท้า ไปค่ะเอาจริงๆคาเฟ่ดูคน เอ้ยไม่ได้คาเฟ่ร้านอาหารดูคนเยอะอยู่นะ ไป
สั่งเป๊ปซี่ไปยัง
เออ ตอนนี้นะคะ อ่อมแก้ม <laughs> บรรยากาศร้านก็ติดแม่น้ำปะ เป็นร้านติดแม่น้ำใช่ปะ ติดเนอะ ตรงนั้นน่าเป็นแม่น้ำ
ห้าอย่างแล้ว ปลาคังทอดน้ำปลา
เมนู
มีอะไรกินเล่นๆแบบ
ทำไมอยากกินแต่ปีกไก่วะ แบบมันอร่อยเนาะที่ไปกินวันนี้
ปีกไก่ทอดเหรอ
เออ
ข้าวเปล่าหรือเอาข้าวผัด
ไปเอาน้ำเปล่าบ้าง ไม่มีเลย
ทุกคนจะบอกว่าหน้าตอนเนี้ยคือเริ่มหยาแล้วแต่ว่าจะบอกว่าช่วงเนี้ยเหมือนหน้าดีขึ้นจากการที่ใช้ลาโรสโพเซอะทุกคน มันเลยไม่ได้ดูเป็นตะปุ่มตะป่ำเยอะมาก ก็ได้อยู่นะ
เห็นเมื่อกี้พูดว่าอยากกินข้าวผัด
ใหม่ทุกอย่าง
สั่งอาหารก่อนนะคะเดี๋ยวเรามากินกัน
ปลาอะไร
ทุกคนคะ
มึงตกใจหน้ากูเหมือนกันนะ
เรามาเข้านอนกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง
ตกใจหน้าตัวเองมากบอกตกใจหน้ากู
ตกใจทำไมพวกเราสวยธรรมชาติ แต่เราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
มึงต้องมาบิด
มึงเหมือนพระเหมือนกันนะหน้ากูเนี่ย โลนสุด
มึงมันสูงไปไหมกูทำ
ๆ Good morning ค่ะทุกคน อาหารเช้าของเราวันนี้นะคะ อาหารถนอม
ข้าวเหนียวราดแกง
อันนี้เป็นมันบดซึ่งไม่รู้ว่าอิ่มหรือเปล่านะคะ กินกัน
อิ่มเออ
อืมนอนต่อเดียว
เหมือนผมมึงลงมาหาเมียน้อยเลย
นอนไปได้ แกะไม่ออก
เคยรู้จักวงนี้ไหม ตอนเด็ก
รู้จักบาสมิวสิกก็พวกเบเบ้ป่ะ
ๆแล้วกูอยากเป็นแบบนี้มากตอนเด็กอยากเป็นหนึ่งในนั้นคืออะไร
โอ้หนอ ปวดขี้ว่ะแต่ว่ามึงกลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนถุงเท้าเลย
<laughs>
เป็นผง อุ้ยแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะเทน้ำไปอ่ะเป็นเลยอ่ะ
น้ำยังร้อนอยู่
เอา เลิศว่ะ อาหารเช้า มาดูว่าจะเป็นอวสานอาหารเช้ากูหรือเปล่าว่ามันอร่อยไหม
มันอร่อยเหรอเคยกินยัง
หึ
อืมกูชอบมาก
ไม่เคยแต่ถ้ามันขายมันแสดงว่าอร่อยหรือเปล่าเพื่อน อืม อร่อยนะกินไหม ไปเอา ช้อนมา สองสาวเล่าเรื่องค่ะ มุมนี้คือน่าหาทำมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ทุกคนได้เวลาเช็คเอาท์แล้วนะคะ วันนี้ชุดก็จะหวานๆประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ย ที่ต่อไปที่เราจะไปเราจะไปหาคาเฟ่นะคะ แล้วก็หาข้าวกินแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ
กูเห็นข้างในจริงๆอืมแล้วสีเขียว
บิวบ๊ายบายลูกมึงยัง
เออเดี๋ยวกูต้องล่ำลาลูกกูก่อน
บ๊ายบาย
มันจะปิดได้ไงวะ
ทุกคนตอนนี้เราถึงคาเฟ่แล้วนะคะ ชื่อว่า Roxia คาเฟ่ เดี๋ยวเราไปดูกันอุ้ยวันนี้เราไปชุดคู่นะคะเนี่ย แล้วคนนั้นชุดชุดขี้หรือเปล่า
คนนั้นไม่ไม่เข้ากับเพื่อนเลยสักจุด
คนนั้นอะ ร้านโออามากๆ
เขาออกมาบอกว่าสู้
เออ เดี๋ยวบอกคุณแม่ดีกว่า
แค่ตี แค่อาร้าน
อุ้ยร่มรื่นอยู่นะ เออ อากาศมันดีว่ะ ทางเข้าคือแบบ
ลองยืนหนึ่งสิบนาที
อลังการมากๆ สวยนะตรงเนี้ย ฟ้า ตรงเนี้ยน่ารัก เฮ้ย น่ารักมากตรงนี้
มันรำคาญเนอะ
มันหลวมแล้วมันไม่สวยเลยอ่ะ
ทางเข้าคือดีมาก น่ารักมากๆอุ้ยน่ารักมาก
ไหนถ้าลองจิ้มดูซิอยากรู้ว่าจะ
ว่า กูเหรอ กูอยากกินอันนี้
เอ้ยโอเคเอา
โอเค นี่นะทุกคนเค้กเยอะมาก สวยมากๆอ่ะ สวยมากมุมนี้ มานอฟฟี่ป่ะอันเนี้ย
ไม่คิดว่าเพื่อนจะกินนะ
มาชาลาเต้ของเรามาแล้วนะคะ
แต่เมื่อกี้มันตักมาให้มึงคือดูดคอมัน มันก็จะต้ม
ทุกคนร้านนี้มานะคะ น่ารักมากแล้วก็ขนมอร่อยชาอร่อยราคาไม่ได้แรงมากนะคะ แนะนำบานอฟฟี่มากๆเพราะว่าอร่อยมาก ไปกินก่อนนะคะ เราออกมาหามุมถ่ายรูปกันนะคะ ข้างล่างก็น่ารักนะ ริมน้ำ สวยนะ เออหลบร่มก่อน น่าไปถ่ายแต่ตรงร่มขาวๆอ่ะ แต่ว่า กลัวเขาไม่ให้
เธอพิมพ์ว่าชีชาดิใน Google อ่ะ
เรามากินอาหารมื้อสุดท้ายของทริปนี้นะคะ ที่ร้านบ้านคุณยาย อีฟ้าไม่หิวเลยอ่ะ <laughs>
ร้อย ร้อยคน สิบ ฉันสนใจเนาะ
ทุกคนเราแยกกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่างคนต่างกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว คือทริปเนี้ยเป็นทริปที่สนุกนะ แล้วก็แต่รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าแบบมันเป็นทริปที่ผจญภัยเยอะอยู่ <laughs> แบบ แล้วก็เราก็เริ่มแก่กันแล้วเนี่ยแหละ แล้วก็สำหรับทริปนี้นะคะ ที่พัสบอกว่าประทับใจมากๆ ราคาถูก แล้วก็เดี๋ยวเราถ้าเราสามารถแปะพิกัดได้เนอะเราจะแปะให้นะคะ มันเป็นของ Airbnb มัน search ไม่เจอ ถ้ายังไงทริปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย